ตั๊ก ศิริพรผอมลงมากชั่งน้ำหนักโชว์แคปชั่นบอกเลย 3 ตัวตรง สวยหุ่นสับไปเลยสำหรับตั๊ก ศิริพร เพราะถึงแม้ตอนนี้อายุจะ 51 ปีแล้ว แต่ยังดูแลตัวเองดีมาก ยิ่งช่วงนี้มีแต่คนทักว่าผอมลงสวยขึ้นเยอะเลย อย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่ตั๊ก ศิริพรใส่ชุดเดรสสีเหลืองรัดรูป และหลังจากได้รับคำชมไปแล้ว ล่าสุดตั๊ก ศิริพรก็ได้ออกมาโพสต์คลิปชั่งน้ำหนักให้ดูกันเลยว่า ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ งานนี้ทำเอาเจ้าตัวถึงกับกรี๊ดเลย ซึ่งเลขที่ออกนั้น ตั๊ก ศิริพรยังได้เอามาเขียนเป็นแคปชั่นบอกใบ้เลขเด็ดให้ไปซื้อตามกันด้วย กับแคปชั่นว่า 569 อย่าลืมไปซื้อกันนะ แม่หุ่นแซ่บมาก หุ่นดีสุดๆ มีแต่คนชม ขนาดพิธีกรรุ่นน้องดีเจต้นหอม ยังเข้ามาคอมเมนต์ว่า แม่หนักกว่าหนูแค่ 3 โลเอง ขอบคุณภาพ IG @ตั๊กนุ้ยพุทธ